โอ้ยโอ้ย เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับผม ก็สวัสดีครับนะวันนี้ก็จะมาตกปลากระสูบกันนะครับ นี่ครับหมายที่เราเคยตกนะ น้ำมันขึ้นนะ ผักตบก็มา วันนี้มากับนี่เลยครับ ชุดนี้เลย รอก V-Bat ครับผม นี่ครับว้าว มาลองตีกระสูบดู เอาไปตีเหยื่อหนักตีปลาช่อนแล้วก็โอเคนะการคุมผู้ แล้ว เลยเอามาลองตีเหยื่อกระสูบดูจะตีออกหรือเปล่า ใช้สายมาเป็นสาย PE เก่าครับ 0.8 กับคัน Airgear topsnakehead Mix นะ เหยื่อวันนี้ก็จะเป็น popper นะครับผมนี่ครับ ของ Rapala เพิ่งเคยซื้อเหยื่อแพงนี่นะครับ400กว่าบาทใช่ป่าวะหรือ300อ่ะประมาณนี้แหละครับ มาครับมาลองเจิมดู ขนาด5เซนนะครับ มาครับนะ ยืนเรือได้ไหมเนี่ย เอา ยวบๆจ้ะ โอเค ลองดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน ก็พอได้ เดี๋ยวต้องปรับ คอนสปูลออกอีกหรือเปล่า เอ้าทำไม action ออกงั้นนะ โอ้ย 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 เรียบร้อยเลยครับ หมายแรกด้วย ผมยังงงกับ action อยู่เลย ไซส์ใหญ่ด้วยนะเนี่ย ไซส์สวยเลยเนี่ย โอ้โห ขอยกเลยแล้วกันอึ๊บอุ้ย โอ้มีไซส์ครับผม <laughs> แม่ หมาซะตกใจเลยครับ popper action แบบงงๆเลยนะเมื่อกี้ โอ้ยดิ้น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  เราจะหลุดแล้วเนี่ย เรือมันย้วยอ่ะ ไปได้ไงเนี่ย นี่ครับนั่นนะ ใส่ สวยเลยนะ ต้องเอาตะขอบิดออกก่อนครับกลัวปลามัน ดิ้นนะนี่ครับเหยื่อ เกาะมินมินเองครับ เกาะโดนตะขอเดียวนะ ตะขอเดียวเกาะเพราะว่า มันกัดตอนที่ผมไอ้นั่นอะผมก็ไม่ได้วัดอะไรมากเลยแค่ลากเฉยๆตามหาตัวต่อไปครับผม นี่ก็น่าจะเป็นเพราะกิฟหรือเปล่าผม กิฟแบบนี้ก็ใส่ยากเลยนะสำหรับ popper ปากแบบนี้นะปากมันเว้าเข้าไปข้างในอะ เรียบร้อยครับผมอุ้ยหลุด เสียดายครับหลุดโอ้โห หลุดโอ้ย ใสสวยเลย เคาะเมื่อกี้ผมยกปลายคันอย่างเดียวนะ ต้องหาจุดสังเกตแล้วครับต้องปรับ มาครับลองอีกไม้ โอ้ยไม่โดนไม่โดน ไม่โดนครับ ไม่โดนไม่โดนไม่โดน มา ใช้ action ผมยกคันสูงเลยนะ โอ้ยไม่อยู่ครับ ไม่อยู่ไม่อยู่โอ้ย ตัวเล็กหรอวะ มันกัดจังหวะไอ้นั่นพอดีอ่ะ อุ้ย เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับผม อุ้ย เรียบร้อยครับผม เรียบร้อย ย้ำหน่อย มาแล้ว นี่ เบรกแน่นๆ อุ้ยสู้ว่ะ อุ้ยใส่สวยมั้งเนี่ย สวยครับผม นี่ครับเต็มปาก โอ้ย ยกเลยแล้วกัน เอ้ย นี่ครับ สวยๆเลย นี่ครับนะ เต็มคำ ต้องถ่ายไหมเนี่ย มองไม่เห็นนะ นี่ครับผม โอ้ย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  โอ้ย นี่ครับ ใช้ก็ ฝ่ามือ โอเคครับผมถ่ายรูป เงียบแฮะ อ้าว กัดซะงั้น <laughs> ตีหมวกกัดซะงั้นเมื่อกี้ ก็เลยเร็วเหรอชอบเหรอ เมื่อกี้ก่อไว้ขึ้น มันไม่กัดนะเหมือนมันมาใกล้เฉย โอ้ยไม่โดนไม่โดน ไม่โดนครับผม ไม่โดนไม่โดน มานี่ดู เรียบร้อยครับผม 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 เบรกอ่อนๆหน่อยนะ ย้ำโอ้โหเบรกหวานไป หยุดครับกะจังหวะหยุดมันกัดพอดีเลย มานี่ มานี่โอ้โหไม่ยอมด้วยแฮะ ตึงไว้มาครับผม โอ้โหใสสวยอยู่นะ อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ 1 2 อึ๊บ เขียเลยครับ ใสสวยเลย โอ้โห ดิ้น กี้ไม่ โอ้โหนี่ครับกัดกลางตัวเลยกะจังหวะหยุดพอดี อ๋อเราต้องเปลี่ยนเทคนิคกันหน่อยต่อไปเราจะเคาะหยุดเคาะหยุดดู ไซส์พอๆกันเลยนะ นี่ครับ เต็มคำเลยดู มาครับนะฮะ เราก็เปลี่ยนเทคนิคไปเรื่อยๆนะ ผมก็ ไม่รู้ว่าเคาะถูกหรือเปล่าเหยื่อตัวนี้ มาดูกันอีกที หยุด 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 โอ้โหกัดข้างหน้าเลย โอ้ย ตกใจหมด อึ๊บ ฮึบ ไซส์ นี่ไซส์ใหญ่ขึ้นมาเลยครับผม โอ้โห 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 แป๊บเดียว แป๊บเดียวก็เสียวได้ กัดข้างหน้าเลยโอ้ยชุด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  มากัดข้างหน้าเลยแฮะ นี่ครับ อุ้ยอุ้ย ยังไม่เหนื่อยไม่ค่อยได้เล่นเลย ถ่ายรูปทุกตัวเลย แต่กัดแต่ละตัวก็กัดไม่เหมือนกันนะ อันนี้กัด ตะขอ หัวมั้ง ก็ โอเคครับแล้วนะ คงต้องพอแค่นี้ครับนู่นครับฟ้าฝนฝนก็ตกมาแล้ว
Okay.
ฝั่งโน้นอ่ะ ก็ เราก็จะมีเสียงนิดหน่อยนะ เพราะว่าผมต้องหยอดน้ำมันบ่อยๆครับน้ำมันที่เขาแถมมานะครับตรงนี้สำหรับการคุมฟู่ก็ดีเลยนะ คุมฟู่ได้ดีเลยขนาดปรับแค่เบอร์นี้ ถ้าปรับดีๆก็ตีได้ไกลแน่นอนครับ ที่ก็เอาเรื่องอยู่นะ ขนาดสาย นี่ครับ popper ครับ เอาตีครั้งแรกเลย แล้วก็ เป็นการซื้อเหยื่อครั้งแรกที่แพงมาก ก็ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม